จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ยาวนานกว่าศตวรรษที่กรมชลประทานได้ทำหน้าที่ในการพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำ สร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับประเทศโดยมีการแบ่งส่วนราชการในส่วนภูมิภาคออกเป็น 17 สำนักงานชลประทานเพื่อรับผิดชอบพื้นที่ลุ่มน้ำหลากของประเทศตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำ สำนักงานชลประทานที่ 11 เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ปลายน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างครอบคลุมพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร สมุทรปราการ และบางส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครนายก นครปฐม สระบุรี ฉะเชิงเทรา และกรุงเทพมหานคร รวมพื้นที่ชลประทานกว่า 2,400,000 ไร่ มีแม่น้ำสายสำคัญในพื้นที่ 3 สาย คือแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำบางปะกง และแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างเป็นพื้นที่ซึ่งเปรียบได้กับหัวใจของประเทศไทย โดยเป็นแหล่งเพาะปลูกทำการเกษตรขนาดใหญ่ที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ ยังเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและการลงทุนที่สำคัญ รวมทั้งยังเป็นพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น มีการขยายตัวของที่อยู่อาศัยชุมชนหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งด้วยลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่ต้องรับน้ำจากตอนบนก่อนไหลลงสู่ทะเลสภาพพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มขนาดใหญ่มีความลาดชันน้อยและขาดแหล่งเก็บกักน้ำในพื้นที่ เมื่อรวมกับปัจจัยในด้านอื่นๆจึงส่งผลให้แทบทุกปีในพื้นที่ต้องประสบปัญหาน้ำแทบทุกด้านทั้งน้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเค็มรุกล้ำ และน้ำเน่าเสีย เพื่อให้สามารถแก้ไขและเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นสำนักงานชลประทานที่ 11 ได้แบ่งหน่วยงานครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบประกอบด้วยโครงการชลประทาน 4 โครงการและโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา 8 โครงการ ซึ่งทุกฝ่ายจะปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบของตนเองปรับระบบการทำงานให้สอดประสานสนับสนุนกันและกันเพื่อให้การดำเนินงานเดินหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารจัดการน้ำสำนักงานชลประทานที่ 11 แบ่งพื้นที่การดำเนินงานออกเป็น2ส่วนคือพื้นที่ฝั่งตะวันตกและพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตะวันตกหลังรับน้ำมาจากตอนบนจะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนผ่านโครงการชลประทานต่างๆตามลำดับเริ่มจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หนจนลงสู่ทะเลที่โครงการชลประทานสมุทรสาคร ฝั่งตะวันออกจะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำนครนายก แม่น้ำบางปะกง และอ่าวไทย โดยเริ่มรับน้ำจากตอนบนทางประตูระบายน้ำพระศรีสินและพระศรีสาวภาค ก่อนไหลลงสู่โครงการชลประทานต่างๆและระบายลงสู่พื้นที่ตอนล่าง ทั้งนี้ในการบริหารจัดการน้ำของสำนักงานชลประทานที่ 11 จะใช้อาคารชลประทานต่างๆและสถานีสูบน้ำเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งน้ำและระบายน้ำออกจากพื้นที่ อีกส่วนคือแนวคันกั้นน้ำป้องกันน้ำหลากจากแม่น้ำต่างๆที่ไหลมาจากพื้นที่ตอนบน โดยจะร่วมกับการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำการพัฒนาและนำองค์ความรู้สมัยใหม่นวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดการตัดสินใจอย่างถูกต้องเหมาะสม ที่สำคัญสำนักงานชลประทานที่ 11 ยังได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นหัวใจหลักของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ โดยมี 4 โครงการสำคัญได้แก่ โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการสำคัญที่ช่วยเร่งระบายน้ำหลากในแม่น้ำเจ้าพระยาให้ไหลลงทะเลได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น ลดผลกระทบปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑล จากการขุดขยายคลองลัดโพพร้อมก่อสร้างอาคารประกอบที่ช่วยลดระยะทางการไหลของน้ำที่เคยไหลอ้อมถึง 18 กิโลเมตรเหลือเพียง 600 เมตรย่นระยะเวลาในการระบายน้ำจาก 5 ชั่วโมงเหลือเพียง 10 นาทีระบายน้ำได้สูงถึง 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โครงการสระเก็บน้ำพระราม 9 อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จากพื้นที่ลุ่มต่ำรกร้างเดิมได้ถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ตามแนวพระราชดำริซึ่งสามารถเก็บกักน้ำได้ถึง 31.75 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่ทำนาปรังและกิจกรรมการเกษตรในช่วงฤดูแล้งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้จำนวน 24,000 ไร่ รวมทั้งยังจัดสรรน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่โดยรอบบรรเทาน้ำเน่าเสียตามคลองและชุมชนบางแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่สำคัญยังช่วยเก็บกักน้ำส่วนหนึ่งในช่วงฤดูน้ำหลากเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ตอนล่างได้อีกด้วย โครงการแก้มลิงคลองมหาชัยคลองสนามชัยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการแก้มลิงคลองมหาชัยสนามชัยขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2539 โดยการก่อสร้างประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำคลองมหาชัยและประตูระบายน้ำในคลองสาขาอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งแก้มลิงนี้ทำหน้าที่รวบรวมน้ำรับน้ำและดึงน้ำท่วมขังพื้นที่ทางตอนบนมาเก็บไว้พร้อมกับระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยตามจังหวะการขึ้นลงของระดับน้ำทะเลโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกร่วมกับสถานีสูบน้ำกรณีน้ำทะเลหนุนสูงสามารถรับน้ำได้ประมาณ 6 ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิเป็นคลองระบายน้ำสายหลักของพื้นที่บริเวณโดยรอบสนามบินสุวรรณภูมิที่ช่วยเร่งระบายน้ำจากคลองสำโรงและคลองต่างๆในพื้นที่ออกสู่ทะเลโดยตรงโดยก่อสร้างสถานีสูบน้ำขนาด 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมคลองระบายน้ำและอาคารประกอบช่วยลดการเกิดอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับทำการเกษตรหรือกิจกรรมอื่นในบริเวณใกล้เคียง ประกอบกับถนนบนคันคลองยังใช้เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทเทพารักษ์และถนนเทพรัตน์ทำให้สามารถช่วยลดปัญหาการจราจรของจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วย ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจของบุคลากรทุกฝ่ายเพื่อให้เกิดผลดำเนินการที่ดีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างรัดกุมรอบคอบติดตามเฝ้าระวังทุกสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ มุ่งพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อสนองตอบต่อความต้องการใช้งานของประชาชนในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 11 พร้อมสานต่อทุกความมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าไปในทิศทางตามวิสัยทัศน์ของกรมที่ว่า กรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี 2579